มาเที่ยวทะเลทั้งทีนะครับคุณผู้ชมครับเราก็ต้องพาคุณผู้ชมนะครับมาทานอาหารริมทะเลเลย และตอนนี้นะครับบอมอยู่ที่ บีชวอล์คคาเฟ่ แอนด์ อเจ้าซีฟู้ดเป็นชื่อร้านที่ยาวมากเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านที่นี่กันเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณแอนนะครับสวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะนะคะ
บ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน
โอ้โห
บีชวอล์คคาเฟ่ และอเจ้าซีฟู้ดน้องบอมบอกชื่อยาวจังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทำไมถึงมีคำว่าอเจ้าซีฟู้ดด้วย
คือตอนแรกสุดเนี่ยนะคะ เราเป็นร้านอาหารทะเลที่
ครับ
รับมาจากเรือประมงเรือตังเกเรือเล็กของบางแสนเนี่ยนะคะ
อา ครับ
แล้วก็ทำมาแล้วตอนนั้นน่ะ ตั้งชื่อว่าอเจ้า เพราะว่ากระแส อเจ้าภาคแรกแรง
อ๋อ อ๋อ
นะคะ แล้วเราก็เป็นแฟนอเจ้าด้วยก็อยากทำอาหารไทยๆก็เลยเป็นแบบแนวนั้น
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอตอนหลังเนี่ยเรามาทำเป็นมา renovate ใหม่เป็นบีชวอล์คทั้งโรงแรมทั้งร้านอาหาร
ครับ อือฮึๆ
ทำเป็นคาเฟ่
อือฮึ
แต่คนก็ยังติดชื่อเดิมอยู่ เราก็เลยต้องมีชื่อยาวขึ้นมานะคะ อาหารที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะเป็นอาหารแนะนำของที่นี่นะคะ
ครับ
อาหารแนะนำของที่นี่เนี่ยจะเป็นสูตรโบราณนะคะของบ้านปาละกะวงค่ะอย่างอันแรกเนี่ยนะคะก็คือกุ้งทอดนะคะ
ครับ ครับ
ราดพริกนะคะ แต่เป็นแนวซอสมะขาม คือหลังๆเนี่ย
อ๋อ
คนจะทำกันมาจนเหลือแค่น้ำซอสมะขามที่ราดในหมี่กรอบแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสูตรต้นตำรับนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ทานกับกระเทียมสดนะคะ
แปลว่าจะมีความเผ็ดของพริกในซอสนี้ด้วย
ใช่นะคะคือซอสที่ราดเนี่ยไม่ใช่ว่าแดงจากไหนล่ะ
โอเค
ต้องแดงจากพริกแกงด้วยนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะที่ฮิตมากเลยนะคะ
ครับผม
ก็คือผักหวานป่าผัดไข่นุ่มนวล
อือฮึ
นุ่มละมุนลิ้นกว่า
ครับผม
ใครทานแล้วก็ติดใจนะคะ
โอ้ มาที่เมนูถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเมนูอะไรครับคุณแอน
ปูนิ่มผัดพริกขิงโบราณค่ะ ปลาทะเล
พริกขิงโบราณ
ใช่พริกขิงโบราณเนี่ยนะคะ ก็จะมีความนัวของพริกแกงนะคะ
ครับ
แล้วก็ขิงสดนะคะ แล้วปูนิ่มเนี่ยกรอบมากเลยนะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเมนูจานเด็ดจริงๆนะคะ ใครมาก็ชอบทานปูนิ่มนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เมนูถัดไปนะคะที่อยาก present ก็คือ
เมนูไหนครับ
ผัดรันจวนทะเลนะคะ
ฝั่งนี้เลย
ใช่ เรามีทั้งแกงรันจวนทะเล
โอ้โฮ
มีทั้งผัดรันจวนทะเลนะคะแล้วก็มีเมี่ยงปลากระพงเมี่ยงปลากระพงเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้ทำอะไรที่พิเศษมากมายนะคะแค่ปลาสด
ครับ
คือจานนี้ขายได้ด้วยความสดของปลาจริงๆนะคะแล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ
นี่เลยนะครับทานคู่กันเป็น
ซึ่งเป็น signature เลยก็คือปลาหมึกนะคะปลาหมึกนะคะ
ครับ
ซอสตังเกนะคะ อันนี้หาทานที่ไหนไม่ได้ ข้างในยัดไส้ปลา ปลาหมึกยัดไส้แล้วก็
ยัดไส้ปลา
ซอสตังเกเนี่ยก็คือ base ของน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่มาผัดกับพริกแกง
ครับ
อย่างที่เราบอกว่าเราเป็นครัวไทยโบราณ ครัวไทยโบราณเนี่ยความอร่อยมาจากน้ำพริกค่ะ ต้องตำต้องโขลกกัน
อืม มาที่เมนูถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับใครที่ชื่นชอบออส่วนต้องนี่เลย
ค่ะส่วนนี้นะคะอย่างที่เราบอกว่าเราพยายามรวบรวมสูตรโบราณไว้ทั้งหมดนะคะ
ครับ
โบราณเนี่ยนะคะก็คือว่าสูตรนี้มาจากโซเถาเลยนะคะ
อา
เราจะน้องบอมจะเคยทานอ่อส่วนหลายที่
ครับ
แต่อ่อส่วนแบบกรอบจะไม่เคยเห็น
ทั้งแป้งทั้งหอยนางรมี
นะคะ ค่ะอันน้คือของเก่าตั้งแต่โบราณเขาทำกันแบบนี้นะคะกรอบแล้วก็มีการผัดของไข่กับ
อา อาอ๋อ ครับ
หอยนางรมนะคะแล้วก็น้ำจิ้มมาบางแสนก็ต้องมีห้อยจ้อนะคะมีโป๊ะแตกนะคะแล้วก็ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟ
นี่เป็น ห้อยจ๊อ ครับ เนี่ยใคร นี่อันนี้ใครเป็นคนคิดครับคุณแอน
ไข่ตุ๋นเนี่ยนะคะก็คือเกิดจากแก๊งลูกๆเนี่ยแหละค่ะแก๊งลูกๆชอบทานกันแล้วตอนนั้นเนี่ยหาคนทำอ่ะ
ครับ อา ครับ
เก่งๆไม่ได้แล้วพอดีเราได้เชฟเมืองจีนมาไข่ตุ๋นเนี่ยทำไม่เป็นนะคะคาวนะคะ
ครับผมโอเค
คาวนะคะแล้วก็อาหารขายดีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือห่อหมกทะเลในลูกมะพร้าวนะคะ
ห่อหมก ครับผมโอ้โฮเห็นว่าที่คุณแอนเนี่ยเตรียมมาพิเศษสำหรับรายการของเราคือ
แล้วก็ มี ใช่
อันนี้เลยเป็นเมนูใหม่ใช่ไหมครับ
อันนี้นะคะ เป็นเมนูเรียกว่าฟิวชั่นดีกว่านะคะแล้วก็ความพิเศษอยู่ที่น้ำจิ้มนะคะ
อา เพราะว่านี่เหมือนเป็นแป้งที่แบบห่อ
เป็นแป้งเป็ดปักกิ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะคะทานกับข้าวแคบข้าวแคบเป็นอาหารทางเมืองเหนือ
เป็ดปักกิ่ง ครับ อา
ข้าวแคบทอดนะคะก็คือเราก็ห่อทำเหมือนเป็ดปักกิ่งเลยค่ะห่อเป็ดปักกิ่งปั๊บห่อผักแล้วก็ใส่เครื่องทะเลแล้วก็ลองทานน้ำจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยจะเป็นส่วนของซอสมะขามกับพริกแกงแล้วมีไข่เค็มนะคะอันนี้เป็นเมนูที่คิดขึ้นมาเพื่อต้อนรับรายการ
ครับ อือฮึๆ โอ้โฮ
The Diary นะคะ
ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับผมอา
<laughs> อันนี้เมนูแนะนำเนี่ยเราคัดที่ว่าที่อื่นไม่มีขายมีขายที่นี่อย่างเดียว
ครับ
มาแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ชอบทานอะไรที่แปลก
อือฮึ
เมนูปกติต้มยำกุ้ง
กะเพรา
ปลาหมึกอะไรมีขายหมด
มีหมดเลย
เรามีแล้วแถมก็คือบรรยากาศดีๆชายทะเลแบบนี้เป็นของแถมนะคะ
คือ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้พักที่พัก
ค่ะก็สามารถเข้ามาทานอาหารได้
อยากจะมาทานอาหาร ก็ทานได้
ทานอาหารครบ 1,000 บาทเล่นสวนน้ำฟรีได้อีก
อืมอยู่ตรงนี้เลย
เราอยากให้ผู้ปกครองเนี่ยพาเด็กๆมาเล่นน้ำเล่นทรายที่เรา
นี่คือแค่อาหารนะครับยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่คุณแอนบอกว่าอยากจะ present ให้กับคุณผู้ชมได้รู้มากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มค่ะเครื่องดื่มที่นี่นะคะด้วยความที่เราเห็นคาเฟ่ทุกคาเฟ่เนี่ยอิตาเลียนโซดาขายดี
อือฮึ ครับ
เราก็เลยคิดว่าทำไมต้องอิตาเลียนโซดาล่ะคือเราเนี่ย
อะฮะ
อินกับความเป็นไทยไงคะเราเป็นแบบว่าไทยดั้งเดิมอ่ะเราก็เลยทำนะคะไทยม็อกเทลซึ่งมาจากน้ำสมุนไพรน้ำสมุนไพรก็มีมะกรูดตะไคร้นะคะมะนาวแล้วก็ขิง
ครับ อา ครับ
แล้วก็สะระแหน่นะคะที่เอามา mix กันแล้วก็มา shake ทำเป็นม็อกเทลเหมือนอิตาเลียนโซดาแก้วแรกนะคะก็จะเป็นบลูเบอรี่นะคะชื่อว่าดาวพรายแสงถัดมาก็จะเป็นฟ้าหลังฝน
อือฮึ ครับ อา
นะคะเป็นแสงจ้าแล้วก็มีรักไม่รู้จบอย่างนี้นะคะ
ครับ โอ้โฮ
แต่ว่าน้ำเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามผลไม้นะคะ มีบลูเบอร์รี่
อืม
มีสตรอเบอรี่ มีแตงโม มีเมลอนแล้วก็มีพวกอะไรต่างๆนะคะ
ครับ ใครนะครับที่มีโอกาสนะครับมีเวลาว่างอยากจะมาพักอยากจะมาชาร์จแบตนะครับในสถานที่ที่ใกล้กับกทมกรุงเทพ
ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
มาได้เลยนะครับผมใกล้ๆกรุงเทพขับรถมาชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ถึงแล้วนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวตอนนี้นะครับขอตัวไปทานอาหารก่อนแต่ว่าช่วงหน้าครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูที่พักของที่นี่กัน
ใช่
Beach Walk Boutique Resort นะครับผมที่พักจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
จะอลังการขนาดไหน เจอกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ
เป็นไงครับคุณผู้ชมครับอาหารแต่ละอย่างบอกเลยว่าอลังการและที่สำคัญอร่อย จนถึงขั้นต้องยกนิ้วให้มากๆเลย ช่วงหน้านะครับบอมก็เตรียมที่พักบรรยากาศดีๆ รอคุณผู้ชมอยู่ใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวเนี่ยห้ามพลาดเลย ห้องพักจะเป็นแบบไหนนะครับ เจอกันช่วงหน้าครับ